สวัสดีค่ะ ชื่อชลันทรหล่อชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อปีใหม่ค่ะ เรียนอยู่ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางผลักค่ะ พื้นฐานชีวิตเดิมของข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้าเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวค่ะ มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจค่ะ ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างค่ะ ข้าพเจ้ามีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่า ครอบครัวจะเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังค่ะ และเป็นที่พึ่งเดียวของข้าพเจ้าค่ะ จนวันหนึ่งค่ะ พ่อและแม่ของข้าพเจ้านั้นแยกทางกันทำให้ข้าพเจ้าพบเจอกับความผิดหวังค่ะ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าไม่อยากที่จะคาดหวังกับอะไรอีกเลยค่ะ ข้าพเจ้ารู้สึกไม่มีความสุขกับครอบครัวนี้ค่ะ ข้าพเจ้าอิจฉาคนอื่นๆที่เขาอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าไม่ชอบบ้านหลังนี้เลย ข้าพเจ้ามีคำถามมากมายค่ะว่าทำไม ทำไมถึงต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคนอื่นเขาบ้าง แล้ววันหนึ่งลุงกับป้าของข้าพเจ้าก็ได้มาประกาศเรื่องราวพระเจ้า และชวนข้าพเจ้าไปเรียนดนตรีที่โบสถ์ค่ะ ข้าพเจ้าเจอกับบทเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อเพลงว่าพระเจ้าเป็นความรัก ข้าพเจ้าจึงเกิดความสงสัยว่าพระเจ้านั้นเป็นความรักยังไง ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจที่จะต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตค่ะ ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าเติมเต็มหัวใจของข้าพเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงหัวใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกไม่มีความสุขเลยในชีวิตตอนนี้ค่ะ และพระเจ้าก็สัมผัสหัวใจของข้าพเจ้าผ่านการนมัสการค่ะ พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มหัวใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสัมผัสได้ถึงความรักที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อน ความรู้สึกของข้าพเจ้านั้นเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าอยากที่จะรักคนอื่นให้เป็น ข้าพเจ้าอยากที่จะแคร์คนรอบข้างมากขึ้น อยากที่จะ ส่งต่อความรักนี้ให้กับคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ ข้าพเจ้าสามารถรักครอบครัวณปัจจุบันนี้ของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าอยากที่จะดูแลเขา อยากอยู่กับเขา อยากเห็นเขามีความสุข ข้าพเจ้าจำความรู้สึกที่ข้าพเจ้าไม่รักเขาไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้าจำได้แค่ว่า ข้าพเจ้าอยากอยู่กับเขา อยากรักษาครอบครัวนี้ไว้ อยากเห็นครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขค่ะ ข้าพเจ้าอยากจะให้พี่น้องลองเปิดใจต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตนะคะ พระเจ้าทรงเป็นความรักจริงๆค่ะ พระเจ้าสามารถเติมเต็มหัวใจของเราได้ วันนี้พระเจ้าไม่ใช่ศาสนาค่ะ แต่พระเจ้าทรงเป็นบุคคล บุคคลที่รักเราก่อน รักเราอยู่เสมอ และพระเจ้านั้นรักเรามาตั้งนานแล้วค่ะ พี่น้องลองเปิดใจดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าพระเจ้านั้นวิเศษยังไง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ